มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะสำหรับ EP ที่ 205 นี้นะคะ เราก็อยู่กันในตอนที่ 610 แล้วนั่นเองนะคะ ก็กำลังลุ้นมากๆเลยนะคะว่าเม็ดบัวดอกนี้นะคะ จะได้ใครเป็นผู้ครอบครองไปนะคะจิ้งจอกสีเงินเนี่ยจะได้กินมันสักเม็ดหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้นะคะ รับฟังได้เลยในตอนที่ 610 นี้ค่ะ โชคดีที่จิ้งจอกมันไม่ได้ดื้อจนเกินไป ถึงมันจะต้องการเม็ดบัวมาก แต่มันก็ยังยอมกระโดดขึ้นมาบนไหล่ของหานเซินเมื่อได้ยินหานเซินเรียก หานเซินโล่งอก เขารีบวิ่งตามควีนไป แต่กระนั้นพวกเขาก็ไม่กล้าไปใกล้ทะเล พวกเขาเลยต้องแอบซ่อนตัวอยู่แถวภูเขา หลังจากที่พวกเขาออกไปได้ไม่นาน นกยูงก็บินลงมาตรงจุดที่พวกเขาอยู่ก่อนหน้านี้ ส่วนกุ้ง lobster ก็ขึ้นมาบนบก มันกวัดแกว่งก้ามของมันอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่เคลื่อนที่เข้าไปใกล้จุดที่ดอกบัวอยู่ สงครามแย่งชิงดอกบัวได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากที่นกยูงเห็นว่าเม็ดบัวยังไม่สุกได้ที่ มันจึงเลือกที่จะหันไปทางกุ้ง lobster และก็ส่งเสียงร้องขู่ออกไป กุ้ง lobster ก็ไม่ได้กลัว มันใช้ก้ามของมันฟาดไปที่นกยูง ถึงมันจะตัวใหญ่และมีเปลือกหนา แต่ความเร็วของมันก็ไม่ธรรมดาเลย นกยูงกางปีกออกและรีบบินขึ้นไปบนฟ้าทันที จากนั้นมันก็รำแพนหางเพื่อข่มขวัญศัตรู หางของมันเป็นเหมือนจุดรวมแสง ไม่นานก็มีแสงสีฟ้าปรากฏขึ้นมา เมื่อหานเซินมองที่แสงสีฟ้าตรงหางของนกยูง เขาก็รู้สึกมึนงงในทันที อย่าไปจ้องแสงสีฟ้านั่น ควีนพูด เธอหลบตาเรียบร้อยแล้ว แสงสีม่วงปรากฏขึ้นมารอบๆตัวเธอ แสดงให้เห็นว่าเธอเข้าสู่โหมดปลดล็อกยีนแล้ว หานเซินทำตามที่เธอบอก และเขาใช้มือปิดตาของจิ้งจอกสีเงินเอาไว้ แต่กระนั้นแสงสีฟ้าก็ยังสามารถทะลุผ่านเปลือกตาของเขาได้ หานเซินหันไปรอบๆ จากนั้นเขาก็รีบไปหลบหลังก้อนหิน ควีนเองก็ไปหลบหลังก้อนหินเช่นเดียวกัน พวกเขาทั้งสองไม่มีใครกล้าลืมตาขึ้นมา พวกเขาต้องพึ่งพาแค่หูของตัวเองเท่านั้น เพื่อที่จะสัมผัสว่าเกิดอะไรขึ้นที่ด้านนอกบ้าง หานเซินเข้าสู่โหมดปลดล็อกยีน ตอนนี้ถึงเขาจะไม่สามารถลืมตาได้ แต่เขาก็ยังสามารถสังเกตการพื้นที่รอบๆได้ เขาสามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องมองดูเลย กุ้ง lobster ขนาดใหญ่ดูเหมือนจะมึนงงไปเลย หลังจากที่เจอกับแสงสีฟ้าของนกยูง มันเดินเซไปซ้ายทีขวาที ดูเหมือนนกยูงจะเป็นต่ออยู่มาก แต่ทว่าเปลือกของกุ้ง lobster ก็แข็งอย่างไม่น่าเชื่อ ถึงนกยูงจะใช้ปากจิก แต่มันก็สามารถทำได้เพียงแค่ฝากรอยขีดข่วนสีขาวๆเอาไว้บนเปลือกของกุ้ง lobster เท่านั้น หานเซินรู้สึกทึ่งมาก แม้กุ้ง lobster จะดูเป็นรอง แต่เหมือนมันจะมีพลังป้องกันที่มหาศาล ดูแล้วนกยูงไม่น่าจะทำอะไรมันได้ แสงสีฟ้าที่นกยูงสร้างขึ้น ยังคงทำให้กุ้งล็อบสเตอร์มึนงงอยู่ แต่มันก็ไม่สามารถทำให้กุ้งล็อบสเตอร์บาดเจ็บได้ ดูแล้วสถานการณ์ยังสูสีกันอยู่ แต่อย่างไรก็ตามพวกมันทั้งคู่มาที่นี่เพื่อดอกบัว ถ้านกยูงสามารถใช้แสงสีฟ้ากดดันกุ้งล็อบสเตอร์ได้ต่อไป จนกระทั่งเม็ดบัวสุก มันก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ได้ดอกบัวไป หลังจากเอาดอกบัวแล้ว มันจะสามารถบินหนีไปได้ สถานการณ์ตอนนี้ดูยังไง กุ้งล็อบสเตอร์ก็ไม่น่าจะมีหวังได้ดอกบัวไป
เราควรจะทำยังไงดี
ฮันเซนถาม เขาก็อยากจะได้ดอกบัวเหมือนกัน ไม่มีอะไรที่พวกเราทำได้แล้ว แสงสีฟ้าของนกยูงสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตที่จ้องมองมันมึนงงได้ ถึงพวกเราจะหลับตาแล้ววิ่งลุยเข้าไป เปลือกตาของเราก็ไม่หนาพอที่จะป้องกันแสงสีฟ้าได้ และที่สำคัญ นายคิดว่าพวกเราจะสู้กับ monster ที่เหนือกว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ในขณะที่หลับตาอยู่งั้นเหรอ ควีนพูด ฮานเซนไม่พูดอะไร แต่ตอนนี้เขาได้กลิ่นหอมสดชื่น เขาสังเกตว่ากลิ่นนี้ลอยออกมาจากดอกบัว ดอกบัวเริ่มส่องแสงสีแดงออกมา ไม่นานก็มีหมอกบางๆสีแดงปรากฏขึ้นมา และปกคลุมดอกบัวเอาไว้ ตอนนี้บริเวณรอบๆดอกบัวถูกย้อมด้วยแสงสีแดง มันเป็นภาพที่งดงาม กลิ่นหอมของมันทรงพลัง จนสามารถได้กลิ่นมันจากทุกที่บนเกาะนี้
เม็ดบัวเกือบจะสุกแล้ว
ฮานเซนยังสังเกตการต่อสู้ระหว่างนกยูงและกุ้งล็อบสเตอร์ ตอนนี้เขายังคงคิดหาทางที่จะไปเอาดอกบัวมา ก่อนที่พวก monster จะได้มันไป เขาไม่สามารถรอให้มันสุกก่อนได้ ถ้าเขารอให้มันสุก monster ขั้นสุดยอดจะเอามันไปทันที ตอนนี้จิ้งจอกสีเงินดูท่าทางเหมือนต้องการจะกระโดดออกไปจากแขนของหานเซินได้ตลอดเวลา เห็นได้ชัดว่ามันต้องการเม็ดบัวใจจะขาด แต่เมื่อมันลืมตาขึ้นมามันก็เอาหัวกลับมาซบไว้ตรงหน้าอกของหานเซิน แสงสีฟ้านั้นมีความเข้มข้นสูงมาก ในขณะที่หานเซินกำลังลังเลอยู่ว่าจะเสี่ยงวิ่งออกไปเลยดีไหม อยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากทะเล
อย่าบอกนะว่ามี monster ขั้นสุดยอดโผล่มาอีกตัวน่ะ
หานเซินรู้สึกเครียดขึ้นมาทันที เขารีบใช้สัมผัสที่7สำรวจดูบริเวณชายหาด แต่สิ่งที่เขาเห็นมันกลับทำให้เขาต้องช็อก ตอนนี้รอบๆเกาะมี monster จำนวนมากกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ พวกมันทุกตัวต่างก็ต้องการดอกบัว มีทั้งปลาขนาดใหญ่ กุ้งขนาดใหญ่หรือแม้แต่ monster ที่มีลักษณะเหมือนหอยขนาดใหญ่ และยังมีอีกหลายตัวที่หานเซินไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร monster กลุ่มใหญ่กำลังมุ่งหน้ามาที่เกาะแห่งนี้
นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ดอกบัวนั่นมันคืออะไร แค่กลิ่นของมันก็ถึงกับทำให้ monster พวกนี้กล้าโผล่มาโดยไม่เกรงกลัวว่ามีการมีอยู่ของ monster ขั้นสุดยอดเลยงั้นเหรอ
ฮันเซนประหลาดใจมันน่าเหลือเชื่อมากสำหรับเขา เขามั่นใจว่าพวกมันไม่ใช่ monster ขั้นสุดยอด แต่กระนั้นพวกมันก็ยังกล้าเข้ามาที่เกาะ แสดงว่าความต้องการดอกบัวของพวกมันสามารถเอาชนะความกลัวที่มีต่อ monster ขั้นสุดยอดได้ บนท้องฟ้าตอนนี้มีมอนสเตอร์ประเภทนกและมอนสเตอร์ที่มีปีกชนิดอื่นๆ ปรากฏตัวออกมาจำนวนมาก พวกมันบินโฉบลงมาที่ดอกบัวโดยไม่มีความเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น พวกมันไม่สนใจมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่กำลังต่อสู้กันเลย แต่เมื่อมันเข้ามาใกล้ดอกบัว มันก็ต้องเจอกับแสงสีฟ้าของนกยูง พวกมันหมดสติกลางอากาศแล้วก็ร่วงลงมาบนพื้น ดูเหมือนพวกมอนสเตอร์ระดับต่ำจะไม่สามารถทนแสงสีฟ้าของนกยูงได้ มอนสเตอร์เริ่มทยอยมาที่ภูเขาเรื่อยๆ แต่เมื่อพวกมันมาถึงพวกมันก็ตายในทันที พวกมันไม่สามารถทนต่อแสงสีฟ้าได้ ส่วนตัวที่แข็งแกร่งพอจะทนได้ก็ต้องตกเป็นเหยื่อของกุ้งล็อบสเตอร์และนกยูงที่กำลังสู้กัน ไม่นานนัก มอนสเตอร์จำนวนมากก็ถูกฆ่าตายจนซากศพนอนเกลื่อนไปเต็มภูเขา พื้นที่บริเวณนั้นถูกย้อมไปด้วยสีเลือด พวกเราต้องถอยก่อน ที่นี่มันอันตรายเกินไป ควีนพูด เธอเตรียมที่จะถอยออกจากที่นี่ หานเซินสังเกตเห็นว่าเม็ดบัวใกล้จะสุกเต็มทีแล้ว และเขาก็ไม่ต้องการจะกลับไปมือเปล่าด้วย หลังจากที่เขาคิดไตร่ตรองมันอย่างดีแล้ว เขาก็ส่งจิ้งจอกไปให้ควีน
ขอฝากมันไว้ก่อนนะ ผมจะลองไปเอาเม็ดบัวนั่นมา
แต่จิ้งจอกสีเงินไม่ยอม มันไม่ต้องการหนีไปพร้อมกับควีน แม้ตัวมันก็ทนแสงสีฟ้าไม่ไหวเหมือนกัน ตอนนี้มันดูจะมึนงงเหมือนกับกุ้งล็อบสเตอร์ แม้แสงสีฟ้าจะไม่สามารถทำให้จิ้งจอกสีเงินบาดเจ็บได้ก็ตาม แต่มันก็ทำให้จิ้งจอกสีเงินอ่อนแรงลง ยากที่มันจะเข้าไปเอาดอกบัวมาได้
นายต้องออกไปจากที่นี่ก่อน ไม่ต้องห่วง ฉันจะแบ่งเม็ดบัวให้นายด้วย ถ้าฉันเอามันมาได้
หานเซินบอกกับจิ้งจอกสีเงิน จิ้งจอกสีเงินไม่ยอมฟังหานเซินมันดื้อมาก มันต้องการจะเข้าไปเอาเม็ดบัว ถึงมันจะรู้ว่าพลังของมันด้อยกว่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอีกสองตัวก็ตาม หานเซินดึงจิ้งจอกสีเงินเอาไว้ เขาใช้กำลังบังคับให้มันกลับมา ตอนนี้พฤติกรรมมันเหมือนกับมอนสเตอร์ตัวอื่นๆ มันยอมสละทุกอย่างเพื่อเข้าไปเอาเม็ดบัวมาให้ได้ นกยูงกับกุ้งล็อบสเตอร์กำลังต่อสู้กัน และขวางทางขึ้นภูเขาเอาไว้ ถ้ามีมอนสเตอร์ตัวอื่นๆพยายามจะขึ้นไป พวกมันจะฆ่าทันที ดูเหมือนไม่ว่ายังไง พวกมันก็ไม่ต้องการให้มอนสเตอร์ตัวไหนมาแย่งมันไปทั้งนั้น ทันใดนั้นอยู่ๆก็มีแสงสีแดงพุ่งออกมาจากดอกบัว มันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าคล้ายกับแสงเลเซอร์ มันมีความกว้างพอๆกับดอกบัว กลิ่นหอมๆกระจายไปทั่วเกาะ ซึ่งล่อให้มอนสเตอร์ตัวอื่นๆเข้ามาใกล้ๆมากขึ้น ตอนนี้ดูเหมือนว่าเม็ดบัวจะสุกได้ที่แล้ว ตอนนี้พวกมอนสเตอร์บนเกาะไม่ได้ต่อสู้กันอย่างหนักเหมือนกับที่ผ่านมา พวกมันต่างก็รีบวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด พวกมันต้องการจะเอาเม็ดบัวก่อนที่ตัวอื่นจะเอามันไป นกยูงอยู่ใกล้ที่สุด และด้วยพลังแสงสีฟ้าของมันทำให้มันได้เปรียบกว่าตัวอื่นมาก แม้หานเซินจะต้องการดอกบัวนั้นจริงๆ แต่เขาก็ต้องสูญเสียโอกาสนั้นไป เพราะเขามัวแต่กันไม่ให้จิ้งจอกสีเงินเข้าไป ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะหมดโอกาสแล้ว ขณะที่นกยูงเกือบจะจิกหนึ่งในเม็ดบัว มันก็มีรอยแตกขึ้นมา ตอนนี้มันดูเหมือนกับคริสตัลสีเลือดจริงๆ มีปีกโผล่ออกมาจากรอยแยก มันเป็นปีกที่โปร่งใสและบางเหมือนกับปีกจักจั่น ปีกของมันเริ่มกระพือ จากนั้นพวกมันก็เริ่มบินหนีออกไปจากดอกบัวทันที พวกเม็ดบัวที่กำลังบินอยู่ๆมันก็พุ่งเข้าใส่หน้าของนกยูง ทำให้มอนสเตอร์ตัวใหญ่ๆอย่างนกยูงกระเด็นถอยหลังไป นกยูงส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด มีรอยไหม้สีแดงขนาดใหญ่อยู่บนใบหน้าของมัน จากนั้นนกยูงก็บินหนีขึ้นฟ้าไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย กุ้ง lobster เหมือนจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับนกยูง ตอนนี้มันกำลังเข้าไปใกล้เม็ดบัวเรื่อยๆ นี่เป็นโอกาสของมันที่จะได้กินเม็ดบัว แต่ทันใดนั้น พวกเม็ดบัวก็บินขึ้นไปในอากาศอีกครั้ง จากนั้นมันก็พุ่งเข้าไปชนกับเปลือกของกุ้ง lobster กุ้ง lobster มันส่งเสียงคำรามออกมา หลังจากที่มันถูกชนเข้าเต็มๆ แม้แต่มอนสเตอร์ที่มีพลังป้องกันสูงอย่างกุ้ง lobster ก็ยังตัดสินใจถอยหนี ตอนนี้มันวิ่งหนีเต็มตัว หานเซินช็อกเขายืนอ้าปากค้าง เขาคิดว่ามันคงไม่ใช่แค่เม็ดบัวธรรมดาธรรมดาแล้ว เมื่อมองดูดีๆแล้วมันน่าจะเป็นแมลงตัวเล็กมากกว่า ลักษณะของมันเหมือนกับอัญมณีสีแดง พวกมันแต่ละตัวจะมีเหล็กในอยู่ หานเซินมองเห็นอย่างชัดเจนว่าแมลงพวกนั้นมันใช้เหล็กในแทงเข้าไปในเปลือกของกุ้ง ราวกับว่ากุ้งนั้นมันไร้การป้องกัน เมื่อเห็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอย่างนกยูงและกุ้ง lobster ถอยหนีไปอย่างตื่นกลัว หานเซินก็รู้สึกเสียวสันหลัง ตอนนี้เขารู้สึกดีที่เขาไม่ได้เข้าไปแย่งมันกับมอนสเตอร์ตัวอื่นๆ ถ้าเขาโดนมันต่อยเข้าสักทีแล้วก็ เขาก็คงจะศพไม่สวยอย่างแน่นอน แมลงที่เหมือนกับคริสตัลสีแดงจำนวนมากกำลังบินออกจากดอกบัว หานเซินไม่แน่ใจว่าดอกบัวให้กำเนิดแมลงพวกนี้ หรือว่าแม่ของแมลงมันไปวางไข่เอาไว้ในดอกบัวกันแน่ แต่ไม่ว่ามันจะเกิดมายังไงก็ตาม แต่นี่มันคือกับดักที่น่ากลัวมาก ล่อให้มอนสเตอร์ตัวอื่นๆเข้ามาแล้วก็เล่นงานอย่างหนักหน่วง ตอนนี้มีแมลงบินออกมาจากดอกบัวทั้งหมด 18 ตัว พิษของมันมีผลกับมอนสเตอร์ทั่วๆไปไม่เว้นแม้แต่มอนสเตอร์ขั้นสุดยอด หลังจากโดนเหล็กในมันเข้าไปแล้ว ในตอนแรกก็จะมีรอยสีแดงเหมือนกับรอยไหม้ จากนั้นกระดูกของมอนสเตอร์ตัวที่โดนก็จะกลายเป็นของเหลว และในที่สุดตัวมันก็จะพองขึ้นเรื่อยๆ จนระเบิดกลายเป็นกองเลือด เมื่อมอนสเตอร์ตัวอื่นๆไปถูกพิษที่กระจายออกมา แม้ผลของมันจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับตัวที่โดนเหล็กใน แต่ร่างกายของพวกมันก็เกิดแผลที่เหมือนกับถูกไฟไหม้ขึ้น วิ่ง หานเซินอุ้มจิ้งจอก จากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปที่ชายหาดทันที แมลงสีแดงมันน่ากลัวมาก หานเซินไม่รู้ว่าร่างกายของเขาจะทนรับการโจมตีของมันได้สักทีหรือเปล่า เมื่อไม่มีแสงสีฟ้าของนกยูงแล้ว จิ้งจอกและควีนก็สามารถลืมตาขึ้นมาได้ ในตอนแรกพวกมอนสเตอร์ต่างก็ถูกกลิ่นหอมหลอกล่อให้เข้ามาใกล้ๆดอกบัว แต่ตอนนี้ทุกอย่างตกอยู่ในความโกลาหล พวกมันต่างก็ตื่นตระหนกเมื่อรู้ว่านี่คือกับดัก พวกมอนสเตอร์ต่างก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด ตอนนี้บนเกาะดูยุ่งเหยิงมาก มีซากมอนสเตอร์ตายเกลื่อนไปหมด คนสองคนกับจิ้งจอกหนึ่งตัวกำลังวิ่งตรงไปที่ทะเล ตอนนี้ไม่มีมอนสเตอร์ตัวไหนเข้ามาเล่นงานพวกเขา แม้มันมักจะเล่นงานมนุษย์ ถ้าพวกมันเห็น แต่ตอนนี้พวกมันเลือกที่จะวิ่งหนีเอาชีวิตรอดก่อน
เราก็คิดว่าจะได้ประโยชน์จากดอกบัวบ้านั่น แต่ใครจะรู้ล่ะว่ามันคือความผิดพลาด เราเกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งซะแล้ว
หานเซินรู้สึกว่าตัวเขาช่างโง่จริงๆ เขาทั้งมีความรู้เกี่ยวกับพืชและสัมผัสทั้งเจ็ดที่เหนือชั้น แต่เขากลับดูไม่ออก เมื่อหานเซินหันกลับไปมองข้างหลังเขาก็ต้องช็อก เพราะมีแมลงตัวหนึ่งกำลังมุ่งหน้าตรงมาทางพวกเขา มันดูเหมือนกับลูกไฟสีแดงที่พุ่งตรงมาด้วยความเร็วที่น่ากลัว
เมื่อคนมันซวยมันก็มักจะซวยซ้ำซวยซ้อน มอนสเตอร์บนเกาะมีตั้งเยอะแยะ ทำไมมันถึงได้มาเลือกตามพวกเราเลยเนี่ย
หานเซินคิด ร่างกายของหานเซินเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับเครื่องยนต์ ตอนนี้สัมผัสที่7ของเขาพุ่งขึ้นจนถึงขีดสุด ตอนนี้เขารู้สึกว่าเลือดในกายของเขาเริ่มเดือดขึ้นมาแล้ว ควีนสังเกตเห็นว่าหานเซินไม่ได้ช้ากว่าเธอเลย ซึ่งมันทำให้เธอประหลาดใจ ถ้าหานเซินยังไม่ได้ปลดล็อกยีนแล้วทำไมเขาถึงสามารถวิ่งด้วยความเร็วที่พอๆกับเธอได้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เธอจะมาตั้งคำถาม เธอกัดฟันแล้ววิ่งต่อไปด้วยความเร็วสูงสุด หลังจากวิ่งต่อไปอีกสักพักเธอก็สังเกตเห็นว่าหานเซินเริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานเขาก็วิ่งแซงเธอไป หลังจากวิ่งไปสักพักหานเซินก็ทิ้งห่างเธอไปไกล เธอไม่สามารถตามความเร็วของเขาได้ทัน หานเซินเองก็เพิ่งรู้ว่าความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้หลังจากที่เขาปลดล็อกยีน แม้กายหยกจะไม่ได้มอบพลังที่เกี่ยวกับน้ำแข็งให้เขาหลังจากที่ปลดล็อกยีน แต่พลังมหาศาลที่เขาได้มารวมถึงความเร็ว มันเหนือกว่าที่คนอื่นๆได้จากการปลดล็อกยีน แต่ความสุขของเขาก็ต้องจางหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อเขาเห็นว่าแมลงเริ่มจะเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่ามันเลือกที่จะตามพวกเขาอย่างจริงจัง ไม่งั้นไม่มีทางที่มันจะตามพวกเขามาได้ไกลถึงขนาดนี้ แต่ฮันเซนยังไม่แน่ใจว่าในบรรดา3คนใครกันแน่ที่เป็นเป้าหมายจริงๆของแมลงสีแดง จิ้งจอกสีเงิน ควีน หรือว่าจะเป็นเขา
พวกเราควรจะแยกกันนะ
หานเซินพูดหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนทิศทางทันที ผลปรากฏว่าเป็นไปตามที่หานเซินคาดเอาไว้ หลังจากที่เขาเปลี่ยนทิศทาง แมลงสีแดงก็เปลี่ยนทิศทางตามเขาทันที เห็นได้ชัดว่าหานเซินหรือไม่ก็จิ้งจอกสีเงินคือเป้าหมายของมัน
เวรละ ตอนนี้มันเล็งมาที่เราหรือว่าจิ้งจอกสีเงินกันแน่นะ
ถึงจะเป็นไปตามที่เขาคาดเอาไว้แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกดีเลย แมลงมีความเร็วที่สูงมาก ถึงความเร็วของเขาเกือบจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด แต่ตอนนี้แมลงเกือบจะไล่ตามเขาทันแล้ว แมลงมันเริ่มโจมตีทันที หานเซินทุ่มพลังทั้งหมดหลบการโจมตีในขณะที่เขายังคงรักษาความเร็วในการเคลื่อนที่เอาไว้ แมลงสีแดงตัวนี้มีขนาดที่เล็กมาก ยากมากที่จะหลบการโจมตีอันรวดเร็วของมัน ถ้าไม่ใช่เพราะสัมผัสที่7ของหานเซินทรงพลังมาก เขาก็น่าจะโดนเหล็กในของมันไปแล้ว แม้แมลงตัวนี้จะสังเกตเห็นได้ยาก แต่ด้วยสัมผัสที่ทรงพลังของเขา ร่วมกับศาสตร์ตงเสวียน ทำให้เขาสามารถรู้ได้ว่ามันจะโจมตีมาแบบไหน จิ้งจอกสีเงินที่อยู่บริเวณหน้าอกของหานเซินอยู่ในสภาพพร้อมต่อสู้แล้ว สายฟ้าเริ่มปรากฏขึ้นภายในดวงตาของมัน แต่มันก็ยังลังเลที่จะลงมือ เพราะแมลงตัวนี้อาจจะเร็วเกินไปที่สายฟ้าของมันจะโจมตีโดน หานเซินไม่แน่ใจว่าเขาจะวิ่งหนีต่อไปได้อีกนานแค่ไหน แต่ตอนนี้ทั้งหมดที่เขาทำได้ก็คือการวิ่งและหลบการโจมตีของมันไปเรื่อยๆ เขาต้องรีบหนีลงทะเลให้ได้ก่อนที่แมลงตัวอื่นๆจะมาไล่ตามเขาเพิ่ม ถ้าแมลงตัวอื่นมาเล่นด้วยทุกอย่างก็จบลง ไม่ว่าสัมผัสของเขาจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าต้องหลบพวกมันหลายๆตัวมันก็ยากเกินกำลังของเขา ถ้ามีแมลงมาอีกสักตัวหานเซินก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหายนะของเขา แค่รับมือกับแมลงตัวเดียวในตอนนี้ เขาก็รู้สึกว่าเริ่มล้าแล้ว เขาไม่สามารถใช้สัมผัสที่7ติดต่อกันได้นาน ตอนนี้สัมผัสที่7ของเขาเริ่มอ่อนกำลังลง ควีนไปถึงชายหาดเรียบร้อยแล้ว เมื่อเธอเห็นว่าหานเซินกำลังวิ่งมาจากระยะไกล และมีแมลงตามเข้ามาติดๆ เธอก็กัดฟัน และเรียกมีดวิญญาณอสูรออกมา จากนั้นเธอก็เตรียมจะขว้างมันไปที่ทิศทางที่หานเซินวิ่งมา แต่เนื่องจากแมลงทั้งตัวเล็กและยังรวดเร็วมาก แทบเป็นไปไม่ได้ที่มีดจะโดนตัวของมัน หานเซินต้องการกระโดดลงไปในทะเล แต่แมลงสีแดงเข้ามาสกัดเขาไว้ก่อน มันอยู่ใกล้เกินกว่าที่เขาจะไปในจุดที่เขาต้องการได้ ตอนนี้เขาต้องหลบมันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าทักษะและความเร็วของหานเซินจะสูงแค่ไหน แต่แมลงตัวเล็กตัวนี้ก็สามารถทำลายแผนการของเขาได้ แม้เขาจะถูกแมลงไล่ตามโจมตีอย่างหนัก แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่พลาดถูกโจมตีแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งมันทำให้ควีนต้องประหลาดใจ ควีนลองจินตนาการว่าถ้าเธอเป็นหานเซิน เธอคิดว่าเธออาจจะถูกมันเล่นงานไปแล้วก็ได้ ควีนคิดว่าการที่หานเซินสามารถหลบการโจมตีทั้งหมดของมันได้ ไม่ใช่แค่เพราะทักษะ footwork ของเขาเหนือชั้นอย่างเดียว แต่เป็นเพราะความสามารถในการอ่านการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ ก่อนที่แมลงจะทำการโจมตีหานเซินก็สามารถเคลื่อนไหวหลบมันได้ก่อนหนึ่งจังหวะแล้ว ถ้าเขาใช้แค่ปฏิกิริยาตอบสนองอย่างเดียว เขาจะไม่สามารถหลบมันได้ทัน ไม่ว่าเขาจะเร็วแค่ไหนก็ตาม ตอนนี้เหมือนว่าเขาจะพึ่งความสามารถในการคาดการณ์เป็นหลัก ที่สำคัญหานเซินยังไม่ได้งัดวิชาอะไรออกมาใช้เลย เขายังไม่ได้ปลดล็อกยีนเลยด้วยซ้ำ แต่เขาก็สามารถทำแบบนี้ได้ ควีนคิดว่านี่คงเป็นพรสวรรค์ของเขา แต่การคาดเดาของเธอผิดไปไกลเลย เธอไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหานเซินปลดล็อกยีนได้แล้ว และไม่เพียงแค่สัมผัสที่7เท่านั้น แต่สัมผัสอื่นๆของเขาก็พัฒนาเหนือกว่าคนอื่นไปไกล ถ้าคนอื่นๆเจอกับสถานการณ์นี้ ถึงพวกเขาจะเร็วกว่าหานเซินมาก แต่พวกเขาก็ไม่มีทางที่จะหลบการโจมตีที่รวดเร็ว และก็รุนแรงของแมลงตัวนี้ได้ ควีนเล็งมีดอยู่นาน แต่เธอก็ยังไม่ได้ขว้างออกไป คล้ายๆกับจิ้งจอกสีเงิน เธอเองก็ยังหาโอกาสโจมตีเหมาะๆไม่ได้เลย เธอกัดฟัน จากนั้นเธอก็เรียกวิญญาณอสูรโล่เลือดศักดิ์สิทธิ์ออกมา แล้ววิ่งตรงเข้าไปหาหานเซิน
อย่าเข้ามา
เมื่อหานเซินเห็นว่าควีนวิ่งเข้ามา เขาก็ต้องประหลาดใจ แม้หมากล้อมสวรรค์ของเธอจะสุดยอดมาก แต่มันก็ยังไม่พอที่จะหลบการโจมตีของแมลงตัวนี้ได้ ควีนไม่สนใจ เธอยังคงวิ่งตรงเข้าไปหาเขา หลังจากนั้นเธอก็ขว้างโล่ออกไปพร้อมกับตะโกน วิ่ง หานเซินเห็นโล่พุ่งเข้ามา มันพุ่งตรงมายังจุดที่แมลงกำลังจะโจมตีมา เขาก็ตระหนักได้ในทันทีถึงความสามารถในการอ่านการเคลื่อนไหวของควีน
เธอสมกับเป็นควีนจริงๆ
หานเซินรู้สึกชื่นชม เขาใช้โล่ที่ควีนขว้างมาเป็นตัวช่วยในการถ่วงเวลา จากนั้นเขาก็วิ่งตรงไปที่ทะเล
จริง
แต่การโจมตีของแมลงก็เหมือนกับกระสุนปืน มันเจาะผ่านโล่ ถึงโล่ของควีนจะแข็งแกร่งมากก็ตาม แต่มันก็สามารถทะลุผ่านได้โดยที่ความเร็วของมันแทบไม่ได้ลดลงเลย
ปัง
ในตอนนั้นควีนก็ขว้างมีดที่อยู่ในมืออีกข้าง ซึ่งมันก็พุ่งเข้าไปที่หัวของแมลงเต็มๆ มีดที่ถูกขว้างออกมาแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มีดโดนเข้าที่หัวของแมลงเต็มๆ แต่ความเร็วของมันก็แทบจะไม่ได้ลดลงเลย มันหลบเศษมีดที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากนั้นมันก็พุ่งตรงเข้าไปหาหานเซิน หานเซินใช้เวลาที่สร้างขึ้นมาให้เป็นประโยชน์ เขาวิ่งหนีไปได้ไกลประมาณ10 เมตร แต่แมลงก็มาถึงตัวเขาอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ทันใดนั้นหานเซินก็สังเกตเห็นบางอย่าง แม้แมลงตัวนี้จะพุ่งทะลุโล่มาได้ และถึงจะโดนมีดเข้าไปที่หัวเต็มๆก็ไม่เป็นอะไร แต่ดูเหมือนมันจะหลบเศษมีดที่แตก มันไม่น่าจะกลัวเศษมีด เพราะก็มีเศษมีดบางอันที่โดนตัวมันและมันก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่มันก็ยังหลบ นี่แสดงว่ามันจะต้องมีบางจุดที่เป็นจุดอ่อนของมัน แม้หานเซินจะยังไม่ได้เผชิญหน้าสู้กับแมลงตัวนี้ตรงๆ แต่เขาก็สามารถวิเคราะห์ทุกรายละเอียดของมันได้ ด้วยสัมผัสที่ทรงพลังของเขา หานเซินเห็นว่ามันหลบเศษมีดไม่ให้โดนบริเวณเอว ซึ่งคือส่วนที่เป็นข้อต่อระหว่างท้องและทรวงอก มันคล้ายๆกับเอวของมนุษย์ เมื่อมีเศษมีดเข้าไปบริเวณนั้น ดูมันจะระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษ ส่วนอื่นแมลงแทบไม่ได้ให้ความสนใจเลย ถ้ามีดไปโดนมันจะเด้งออกหรือแตกหักทันที
ขอลองดูหน่อยก็แล้วกัน
ดวงตาของหานเซินเป็นประกายขึ้นมา หานเซินเปลี่ยนร่างเป็นหญิงสาวหิมะ จากนั้นร่างกายของเขาก็เริ่มปล่อยไอเย็นออกมา ไม่เพียงแค่ร่างกายเท่านั้นแต่จิตใจของเขาเองก็เย็นและใสมาก ราวกับคริสตัล ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะที่ไร้อารมณ์และปราศจากความกลัว ทันใดนั้นอยู่ๆหานเซินก็เปลี่ยนทิศทาง เขาเคลื่อนที่เข้าไปหาแมลงที่กำลังพุ่งเข้ามาเล่นงานเขา นายกำลังจะทำอะไร ควีนประหลาดใจ แมลงตัวนั้นมีพลังที่น่ากลัวมาก ตอนนี้เหมือนหานเซินเตรียมที่จะสู้กับมันแบบเต็มตัว แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้ควีนต้องเบิกตากว้าง แมลงพุ่งเข้ามาถึงหน้าของหานเซินในพริบตาเดียว ควีนมองดูไม่ทันเลยว่ามันใช้เหล็กในแทงไปที่จุดไหน แต่มือของหานเซินก็ขยับเรียบร้อยแล้ว มันเป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อ มือของหานเซินเป็นเหมือนกับมีด มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงราวกับสายฟ้า หานเซินใช้ฝ่ามือฟันไปที่บริเวณเอวของแมลง อาวุธวิญญาณสูตรเลือดศักดิ์สิทธิ์แบบใช้ได้ครั้งเดียวของเธอ ยังไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย แต่ครั้งนี้แมลงกลับต้องหลบการโจมตีของหานเซิน การโจมตีของหานเซินพลาดเป้า แต่มันก็ยืนยันได้อย่างดีเลยว่าแมลงตัวนี้มีจุดอ่อนอยู่ ไม่งั้นมันก็ไม่จำเป็นจะต้องหลบ การที่มันหลบแสดงว่ามันกลัว ในขณะที่หานเซินถอยหลัง เขาก็พยายามจะโจมตีแมลงที่เข้ามาต่อไป แมลงตัวเล็กต้องหลบการโจมตีของหานเซินอย่างต่อเนื่อง การโจมตีของหานเซินรุนแรงและรวดเร็วมาก มันทำให้แมลงไม่มีโอกาสได้ตอบโต้ ตอนนี้พอมีเวลาให้หานเซินได้พักหายใจหายคอบ้าง ตอนนี้เขาโจมตีแมลงไปด้วยขณะที่ถอยหนีไปที่ทะเล ตอนนี้ควีนอยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้ว เธอเพียงแค่ยื่นหัวโผล่พ้นน้ำมา เพื่อดูหานเซินที่กำลังต่อสู้กับแมลงอยู่ ความเร็วในการโจมตีของหานเซินไม่สามารถเทียบกับความเร็วของแมลงได้ก็จริง แต่ตำแหน่งการโจมตีของเขาทำให้แมลงไม่มีโอกาสได้โต้กลับ ซึ่งมันทำให้เธอช็อกมาก หานเซินไม่ได้ใช้กระบวนท่าที่พิสดารอะไรเลย เขาแค่ใช้การคาดการณ์ล้วนๆ ในขณะที่ดูการต่อสู้ระหว่างหานเซินกับแมลง เธอก็รู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นรัว จนเธอต้องเอามือมาจับที่หน้าอกตัวเองเอาไว้
ตูม
ในที่สุดหานเซินก็กระโดดลงน้ำได้สำเร็จ แมลงเองก็ไม่กล้าที่จะลงน้ำเหมือนกับเสือขาว และโชคดีที่มันไม่ได้มีความสามารถเหมือนกับเสือขาว มันไม่สามารถทำอะไรหานเซินตอนอยู่ในน้ำได้ เนื่องจากมันไม่สามารถตามหานเซินได้หลังจากที่มันบินวนอยู่สักพัก มันก็เลยตัดสินใจบินกลับไปที่เกาะ
นายซ่อนมันได้ไม่เลวนะ
หลังจากที่พวกเขาหนีไปในที่ที่ปลอดภัยได้แล้ว ควีนก็มองหานเซินด้วยสายตาที่เย็นชา
ผมเพิ่งจะปลดล็อกยีนได้ไม่นานผมถูกบังคับให้ต้องใช้มันเนื่องจากมันเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงตาย
หานเซินหัวเราะหลังจากที่เขาอธิบาย เขาตระหนักดีว่าเขาไม่สามารถปิดบังเรื่องที่เขาปลดล็อกยีนได้อีกต่อไป ควีนมองหานเซินด้วยหางตาดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยพอใจที่โดนหานเซินหลอกมาตลอด แต่เธอก็ไม่อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ เธอเรียกวานออกมาแล้วก็ขึ้นไปนั่ง
ขอบคุณ
หานเซินขอบคุณจากใจจริง จากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นไปนั่งพร้อมกับจิ้งจอกสีเงิน ถ้าไม่ใช่เพราะการโจมตีของควีน เขาก็ไม่รู้ว่าจะถึงจุดอ่อนของแมลง และเขาก็อาจจะไม่รอดมาถึงที่นี่ก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับตอนนี้สรุปก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ดอกบัวสีแดงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ ทุกคนสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียวนะคะ สรุปก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เป็นพืชหรือเป็น monster ขั้นสุดยอดกันแน่เนาะก็จบกันไปแล้วกับตอนนี้นะคะ ยังไงก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ทุกท่านแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ